โครงการที่เรารออยู่เลยนะ คือโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ตกลงพฤษภามันจะได้ใช้ไหมเนี่ย คือตอนนี้นะครับ ก็ รอบอร์ดใหญ่อยู่ ตอนแรกเนี่ยจะมีการประชุมเนอะ แต่นายกรัฐมนตรีท่านก็เดินทางไปต่างประเทศ กลับมาก็ป่วยอีก แล้วก็รอบนี้เนี่ย ก็คงจะมีการประชุมแล้ว โดยเคาะวันประชุมมาเรียบร้อยแล้วครับ ว่าบอร์ดใหญ่จะมีการหารือในสัปดาห์หน้า ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นหลากหลาย โดยเฉพาะในส่วนของความเห็นของปปช.ชุดเล็ก ซึ่งปปช.เองเขาก็จะมีการ ประชุมชุดใหญ่แล้วก็นำเสนอมาให้กับทางรัฐบาลอีกรอบนึงนะเป็นความคิดเห็น ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาว่าปปช.เนี่ย ใช้อำนาจมากเกินหรือเปล่า จะเบรกจะอะไรกันยังไงต่างๆนานามาแทรกแซงฝ่ายบริหารหรือไม่ อันนี้ก็เดี๋ยวดูกันอีกเรื่องนึง โดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับ รัฐมนตรีช่วยคลังก็เปิดเผยว่าเดี๋ยวจะตั้งคณะอนุกรรมการติดตามการใช้จ่ายเงินดิจิทัลผิดประเภท ผิดประเภทยังไง สมมติเธอได้ไปหมื่นหนึ่ง เธอเอามาขายให้ ใครก็ได้สักคนหนึ่ง นางอาจจะตั้งโต๊ะรับซื้อในอำเภอของนาง รับซื้อเลย เอาไป เจ็ดพัน ฉันหักตรง สามพัน เอาเงินสดไป เธอจะไปใช้อะไรก็เรื่องของเธอ อันนี้คือผิดประเภทนะจ๊ะ เขาจะตั้งคณะอนุมาสอดส่องแหละ ยังไงมัน ยังไงมันจะผิดประเภทหรือเปล่า อ่ะ หารือกันต่างๆนานา เพื่อป้องกันการทุจริตนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเงินไม่ถูกวัตถุประสงค์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ พรรคเพื่อไทยนี่ แล้วก็รัฐบาลเขาก็เตรียมจัดการละตรงนี้ แล้วก็จะมีการตั้งนะครับ เรื่องของระบบแลกเปลี่ยนกลางระหว่างเอกชนธนาคารพาณิชย์ แล้วก็รัฐบาล เพื่อให้เกิดความครอบคลุมอย่างกว้างขวางมากขึ้น โดยจะหารือกับบอร์ดใหญ่สัปดาห์หน้า แปลว่าอะไร สัปดาห์หน้าจะจบหมดละ จะเคาะหมดแล้วว่าจะป้องกันการทุจริตยังไง ตั้งคณะกรรมการใครจะมาดูแลบ้าง ในส่วนของเงินต่างๆเนี่ย ไอ้ที่จะมาเอ่อรับเงินผ่านเงินหมุนกันยังไงไปแลกตรงไหนอะไรยังไงจะตั้ง exchange ไหมหรือเอ่อใครจะเป็นคนรับมาจะมีตัวกลางจะหักหัวคงหัวคิวอะไรเดี๋ยวเขาจะไปคุยกันให้หมด เรียกว่าลดข้อกังวลต่างๆนานาสัปดาห์หน้าเข้าบอร์ดใหญ่ ติดตามสัปดาห์หน้าอีกทีนึงกับ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทจ้า